สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel เอาละค่ะชาวกุมคะสำหรับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวกุมก่อนนะคะว่าคุณนั้นอาจจะต้องอดทนต่อกันอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานค่ะ เมื่อดาวพฤหัสบดีถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมิถุนเนาะในช่วงปลายปี ก็ถือว่าตรงนั้นค่ะในเรื่องของการเงินรายได้ของคุณจะพลิกฟื้นกลับมาดีได้อีกครั้งและอย่างไรก็ตามสิ่งที่ยังจะสร้างความหนักความเหนื่อยในช่วงปลายปีนี้ ก็จะยังเป็นดาวเสาร์กับดาวพระราหูที่โคจรทับลัคนา ถือว่าจะเป็นบททดสอบหัวจิตหัวใจค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์จะทำให้คุณต้องแบกภาระ จะต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น บางคนก็จะมีความเครียดสะสมภายในใจ แต่แม่หมอบอกเลยนะคะว่าในที่สุดความเหนื่อยของคุณจะไม่สูญเปล่าค่ะหลังกลางเดือนนี้ไปแล้ว ดาวหลายดวงก็ถือว่ากำลังจะย้ายราศีไปชุมนุมรวมตัวกันอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ จึงถือว่าชาวกุมเนี่ยล่ะค่ะจะเป็นลัคนาราศีที่คุณจะได้เฮดังๆ จะได้รับความปังส่งท้ายปีนี้นะคะ และสำหรับจุดเปลี่ยนในดวงชะตาของชาวกุมค่ะก็จะนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งลาภะ ส่งผลทำให้ชาวกุมค่ะคุณจะเริ่มมีชื่อเสียง มีความสำเร็จที่จับต้องได้ ใครที่รอคอยการยอมรับจากสังคมนะคะ ก็ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง แสงสว่างจะส่องตรงมาที่คุณ หลายคนนะคะ ก็จะได้เพื่อนคู่คิดได้คู่ดี partner ที่ดี หรือจะมีลาภผลจากความรักความเสน่หา ต่อมาค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงินและความรักนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะอีกหนึ่งดวง ส่งผลทำให้บรรยากาศตึงเครียดนะคะ หรือว่าปัญหาที่คุณมีใน ครอบครัวในบ้านช่องที่อยู่อาศัยก่อนหน้านี้ ก็จะเริ่มผ่อนคลายลงนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ก็ดูเหมือนว่าคุณจะเริ่มหมุนได้หาได้มากขึ้นนะคะและชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็ยังมีเกณฑ์จะได้ของรางวัล ได้เงินก้อนโต หรือจะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่น่าประทับใจด้วยนะคะ และก็แน่นอนนะคะว่าไฮไลท์ส่งท้ายปลายปีนี้นั่นก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ในที่สุดค่ะดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็จะโคจรถอยออกจากภพอริเข้าสู่ภพปุตตะและตรงนี้นี่ล่ะค่ะที่แม่หมอมองว่านะคะชีวิตของชาวกุมจะได้ปลดล็อกสักทีนะคะสิ่งที่เคยติดขัดปัญหาหนี้สินหรือคดีความที่มันคาราคาซังนะคะคุณก็จะเริ่มเห็นทางแก้ที่ชัดเจนเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีธาตุลมก็จะกระตุ้นทำให้สติปัญญาของคุณจะกลับมาเฉียบคมได้อีกครั้งอะไรที่มันดูยากนะคะเหมือนจะข้ามผ่านไม่ได้ก็กลายเป็นว่าปลายปีนี้อยู่ๆคุณจะปิ๊งแวบค่ะจะมีไอเดียแก้ไขกันได้อย่างงงๆและเมื่อเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ชีวิตจะได้เริ่มเห็นโอกาสเห็นหนทางจนคุณนั้นจะสามารถวางแผนชีวิตที่ดีในปีหน้าได้นะคะส่วนดาวพระเกตุดาวเทพเทวดาในภพสหัสชานั้นค่ะก็ยังเป็นสัญญาณบ่งบอกเสมอนะคะว่าตัวคุณนะคะจะต้องเชื่อสัญชาตญาณเข้าไว้การติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางระยะใกล้ๆสั้นๆสิ่งเหล่านี้ถือว่าจะนำพาเรื่องดีๆมาให้หรืออาจจะนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครองนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นเจาะลึกในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้แม่หมอมองว่าดวงการเงินของคุณนะคะอยู่ในจุดที่จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องเพราะว่าคุณนั้นจะมีดาวหลายดวงย้ายนะคะเข้าไปชุมนุมในตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะคะที่จะย้ายก่อนและยิ่งพอปลายเดือนนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมดาวพุธก็จะย้ายตามเข้ามาอีกดวงจึงถือว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือนี้น่าจะเป็นจังหวะดีนาทีทองที่ชาวกุมนะคะจะได้กอบโกยในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ใครที่กำลังรอเงินตกเบิกเงินปันผลเงินโบนัสค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์จะสมหวังอย่างแรงโดยเฉพาะดาวอังคารนะคะที่โคจรในลาภะนั้นก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิลาสจึงเป็นสิ่งที่เน้นย้ำนะคะว่าช่วงนี้ถ้าหากคุณขยันก็ยิ่งจะร่ำรวยลาภผลเงินทองจะมาจากความสามารถจากการต่อสู้ฝ่าฟันของคุณนะคะจะมาจากความขยันขันแข็งเป็นหลักส่วนดาวพระเกตุในเรือนอังคารนั้นก็เน้นย้ำเช่นกันว่าช่วงนี้ชาวกุมนะคะจะมีลาภผลจากการเดินทางจากการเจรจาติดต่อ และจุดที่สำคัญมากๆพีคมากๆก็คือดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นค่ะ ในที่สุดก็จะถอยห่างออกจากภพอริในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ส่งผลทำให้ปลายปีนี้นะเจ้าชะตานั้นจะหาเงินง่ายได้เงินเยอะ หรือถ้าหากคุณมีปัญหาทางการเงินนะคะ อยู่ๆก็จะมีทางแก้ทางออก อาจจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือ ให้เงินคุณไปปิดหนี้ปิดสินก็ได้ และดาวการเงินเมื่อย้ายไปสู่ภพปุตตะนั้น ก็ยังจะส่งผลดีค่ะในเรื่องของการเสี่ยงโชคและการลงทุน ใครที่เป็นสายลงทุนสายเทรด หรือว่าชอบเสี่ยงดวงถือว่าปลายปีนี้มีโอกาสจะลุ้นมากขึ้นค่ะ เจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะ จะมีรายได้แบบฟลุกๆ หรือจะได้กำไรจากการเก็งกำไรให้ชื่นใจกันนะคะ เอาล่ะแม่หมอมองว่าในที่สุดคุณจะได้ปิดงบสิ้นปีนี้อย่างสวยงาม และตัวของชาวกุมก็จะมีเงินไปเที่ยวปีใหม่แบบสบายกระเป๋านะคะ แน่นอนนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณได้โชคได้เงินขึ้นมาก็อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ หรือไปดูแลคนในครอบครัวนะคะ เพราะถือว่าจุดนี้จะช่วยเสริมดวงการเงินของคุณให้ปังๆขึ้นไปนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเจาะลึกนะคะในประเด็นของการงานและความสำเร็จกันบ้างสำหรับภาพรวมดวงการงานของชาวกุมเนาะในช่วงครึ่งเดือนนี้ก็ถือว่าจะอยู่ในโหมดของความสำเร็จที่มาจาก connection นะคะ และก็ด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่เคลื่อนในลาภะนั้นก็แปลว่าการงานของคุณจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นเมื่อมีการร่วมมือนะคะ หรือการที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายวงสังคม ผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่มีข้อติดขัดนะคะ หรือว่าจะต้องเจอเรื่องยากๆยังไง ช่วงนี้นะคะ หมั่นไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่แวดล้อมคุณ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ ชาวกุมทั้งหลายอย่าได้อายนะคะ ที่เราจะไปถามไปพูด เพราะถ้าหากคุณนิ่งนะคะ ปัญหาก็จะยิ่งวิ่งใส่คุณค่ะหลังวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าลาภะ ใครที่ทำงานราชการนะคะ หรือว่าจะต้องทำงานที่ติดต่อกับผู้ใหญ่ ถือว่าคุณจะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ จะได้เลื่อนขั้นได้รับคำชมเชย หรือก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะหลัง ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าไปเป็นลาภเป็นผลอีกดวง ส่งผลให้ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ ใครที่ทำธุรกิจเป็นคนค้าขายเป็นนายหน้าตัวแทน ปากจะพารวยวาจาจะเหนี่ยวทรัพย์นะคะ จะพูดจะเจรจาอะไรก็สำเร็จง่าย จะปิดยอดขายได้ตามเป้า หรือว่าลูกค้าก็จะหลั่งไหลเข้ามาช่วยอุดหนุน ใครที่วางแผนจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่หางานใหม่นะคะ อยากย้ายงานเปลี่ยนงาน แม่หมอแนะนำนะคะ ให้ใช้จังหวะหลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ รอให้ดาวพฤหัสย้ายเข้าปุตตะในการคิดในการวางแผน ก็ถือว่าจะเป็นการที่คุณได้เริ่มต้นวงรอบใหม่นะคะ ในเรื่องของการทำงาน การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นของคุณนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการเจาะลึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องบอกเลยค่ะว่าหัวใจของคุณจะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพปุตตะค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์ดาวคู่ครองนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนของดาวพฤหัสบดีในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะ จึงนับว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ทำให้ชาวกุมจะมีความรักที่สดใสมากกว่าเดิมคนที่ยังโสดค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มีบุคลิกเป็นเด็ก หรืออาจจะได้เจอกันตามงานสังคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเริ่มต้นด้วยความสนุกสนาน ไม่เครียดไม่กดดันเหมือนที่ผ่านมานะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนถือว่าปัญหาเก่าๆที่เคยทะเลาะกัน มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ จากนี้ไปก็จะค่อยๆคลี่คลายลงนะคะ คุณกับคู่ครองนะคะ ก็ถือว่าจะหันหน้ามาคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น หลายคู่ก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงสิ้นปีปีใหม่ ถือว่าจะเป็นจังหวะแห่งการได้เติมความหวานเติมความโรแมนติกให้กันนะคะ และดาวอาทิตย์เมื่อโคจรเป็นลาภะนั้น ก็ยังหมายถึงเจ้าชะตานะคะ มีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากคนรักคู่ครองส่งท้ายสิ้นปีนี้กันอีกด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของสุขภาพและก็ข้อควรระวัง เอาล่ะถึงแม้ว่าในเรื่องของการเงินการงานของคุณจะดูรุ่งเรืองดูดีขึ้นก็จริงนะคะ แต่ว่าชาวกุมเองก็อย่าได้ประมาทในเรื่องของสุขภาพเป็นอันขาดนะคะ เพราะอย่าลืมว่าคุณยังมีดาวเสาร์กับราหูโคจรทับลัคนา และแม่หมอก็อยากจะเตือนค่ะว่าคุณอาจจะมีอาการของโรคเก่าๆกำเริบก็ได้ดาวเสาร์เป็นวินาศนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตามีอาการปวดกระดูกปวดฟันปวดหลัง หรือจะมีความเครียดที่สะสมเพราะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ยังไงคุณอย่าลืมดูแลใส่ใจตัวเองกันนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จะต้องระวังเช่นกันก็คือดาวมฤตยูที่เคลื่อนตัวในภพพันธุแม่หมอขอให้ชาวกุมนะคะ ระวังเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ เช่นอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหาย ท่อน้ำรั่ว หรือบางทีคุณจะต้องซ่อมแซมบ้านแบบกระทันหันก็ได้ หลายคนก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลใส่ใจสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่า ในช่วงส่งท้ายปลายปีนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะคะแม่หมอหวังว่าพลังงานดีๆจากดวงดาวเนาะจะช่วยให้ทุกคนทุกท่านเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนมากขึ้นและขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิมถ้าหากคุณชอบคลิปในแนวนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆในคลิปต่อไปสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้ในช่วงครึ่งเดือนนี้ขอให้จงเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะขอให้การงานดีค้าขายปังๆแบบไม่ต้องพยายามการเงินก็ลื่นไหลมีโชคมีลาภเข้ามาแบบสวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็ขอให้หัวใจของคุณได้รับในสิ่งที่คู่ควรขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยสมหวังเฮงเฮงปังปังกันนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ